สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำสินค้าที่อยู่ในร้านนะครับ โรตารี่โชคชัย 165 ราคาเริ่มต้น 43,000 บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ 185 ราคา 49,000 บาทนะครับ ผานขุดมัน 9,900 ผานยกล่อง 15,500 รถเข้าใหม่นะครับ L3608 อุปกรณ์ครบนะครับ ตัวนี้ผานพวนตาช้างนะครับ ใครหาอยู่รุ่นนี้5ใบ24นะครับ ราคา 20,000 กว่าบาทครับ L36 ก็ สภาพเก็บงานยังไม่เก็บงานนี้ราคา 200,000 ต้นๆนะครับ ถ้าเก็บงานแล้ว บวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ว่าทำเยอะทำน้อยนะครับ ทางมาร้านเรานะครับ เดี๋ยวไล่จากคันนี้นะครับ คันนี้ FX20D นะครับ ยันมา เครื่องยนต์3สูบนะครับ รถสวยแห้งดีนะครับ เขานอกนะครับ ฝาข้างด้านนี้มีนะครับตอนนี้ ยางหลังดีนะครับ ท้ายแห้งดีนะครับคันนี้ มาพร้อมกับโรตารี่ ฟันยังเต็มอยู่นะครับโรตารี่ เมตร 40คันนี้ อ๋อคันนี้ลืมบอกราคา 79,000 บาทนะครับยันมา คันนี้ยางหลังดีอยู่นะครับเป็นรุ่น L4508 นะครับ รถ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่เลย เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้งาน ใบดันกับผานนะครับราคา 235,000 บาทนะครับ คันนี้ คันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ ติดจองเมื่อวานนี้ไป ปัตตานีนะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดปัตตานีมากๆคันนี้ขายได้นะครับ ตัวนี้รถสีเดิม ยางดี ยางหลังทนใช้ครับ หลังคามีแตกตรงนี้นิดนึง สีดีนะครับคันนี้ ไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้ เดี๋ยวเช็คให้ไม่มีรั่วซึม คันนี้ 169,000 บาทนะครับ เช็ครั่วซึมให้ ไฟท้ายนี่เปลี่ยนให้นะครับ หลังคาเปลี่ยนให้ 169,000 บาทนะครับคันนี้ รถแห้งดีนะครับดูคานใบมีด คันนี้ L3408 เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็เครื่องดีนะครับเครื่องดี เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้ 159,000 บาทนะครับ ใบดันผันพวนนะครับ เดี๋ยวดูท้าย ท้ายดีอยู่นะครับ คันนี้ หลังคา ไม่มีนะครับเดี๋ยวใส่ให้ คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ L3408 เช็คสภาพพร้อมใช้งาน ยังไม่มีเวลาประกอบเลยครับ คันนี้ถ้าเก็บเสร็จเรียบร้อยทั้งคันเก็บสีให้ทั้งคัน 175,000 บาทนะครับ คันนี้ติดจองลูกค้า เก็บงานอยู่นะครับใกล้แล้วครับ ใกล้เสร็จ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะเดี๋ยวไปดูข้างหลังอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวนี้โรตารี่1.40 เมตรนะครับ เก่านอกนะครับ ฟันดีๆเลยนะครับ อันนี้ใครหาอยู่ ล้อกันจมนะครับ ผาน3ครับสำหรับ36 34 36 40แรงนะครับ ตัวนี้ ใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ 22,000 ครับ ตัวนั้น 15,000 ครับ ผันพวนตัวละ 10,000 ครับ อันนี้ตัวละ 10,000 ผาน3 ผาน3คง4ตัวนี้ใส่รุ่น M นะครับผาน3ใส่รุ่น M ตัวนี้ผานพวน ใส่รุ่น M เหมือนกันครับ6ใบใส่รุ่น M ตัวนี้ 25,000 ครับ รถอีแตนยังขายอยู่นะครับ 60,000 พร้อมเครื่อง คันนี้สวยๆครับติดจองแล้วครับรอลูกค้ามาเอานะครับ โรตารี่ตัวนี้ครับเมตร 80นะครับ ของยันมานะครับ ใบเต็มอยู่นะครับ ฝาแตก ตัวนี้ขาย 25,000 ครับ ตัวนี้เก่านอก10,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ใหญ่ๆนะครับ 39,000 ครับ ฟันเต็มเลยนะครับ เครื่องใหญ่ๆไม่ เหล็กหนาๆเลยนะครับ คันนี้ก็ขายอยู่นะครับโฟล์คลิฟต์ ติดแก๊ส โคมัสุเกียร์ออโต้ เสาสูง3 เมตรนะครับ 130,000 บาทครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ซื้อมาอีกบ่เสีย ซื้อมาอีกบ่ ฝั่งนี้ยังอยู่นะครับ L45 DI นะครับ ยังไม่มีเวลาเก็บ ถ้าคนจะไปเก็บก็ต่อรองได้นะครับ เปิดราคา 19.5 ครับ คันนี้แชมป์ติดจองไปแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าหนองบัวลำพูนะครับ คันนี้ L3408 DI นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ คันนี้ ZL2602 DTM นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ ล้อหน้าก็ยังพอใช้ได้ครับ ล้อหลังก็ ยังใช้งานได้ครับ เป็นปีครับ ผาน 5 ครับ ท้ายดีครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ ให้ดิมดับไฟ ติดง่ายมาก เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ หลังคาดีอยู่นะครับ เครื่อง4สูบนะครับ เครื่องยนต์4สูบโฟวินนะครับขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ ขายตามสภาพนี้ 69,000 บาทนะครับคันนี้ คูโบต้า ZL 2602 DTM นะครับ คันนี้มาใหม่นะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ยางหน้าดีครับ ยางหลังก็ดีครับ 80-90% เลยครับยาง สีสวยนะครับสีเดิมสวย คานใบมีดดีนะครับไม่ผุ คันนี้พอดีแบตอ่อนนะครับสตาร์ทให้ดูไม่ได้ เครื่องดีครับเครื่องดีคันนี้ มากับผ่าน5ผ่านก็พอใช้ได้นะครับท้าย แห้งดีนะครับ รถแห้งดีโฟวินใช้งานได้ 145,000นะครับคันนี้ 145,000 บาทนะครับ คันนี้ L3202 DTM เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับโฟวิน ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องก็ติดง่ายอยู่นะครับคันนี้ แบตไม่มี <laughs> ลองไม่ได้ครับ แต่ว่ามีคลิปลองให้ดูอยู่นะครับ ลองย้อนกลับไปดู อันนี้ก็สวยๆยังอยู่นะครับ เปลือกข้างกับข้างหน้ายังอยู่นะครับ คันนี้ลดราคาจาก 85,000 เหลือ 79,000 นะครับคันนี้ ก็ยังว่างหลายคันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0850876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ